สวยไหมคะ สวยไหมนะพี่ๆ คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ได้มาถึงแล้วนะคะ สวยมากๆเลยนี่ ทะเลแบบว่ากล้องก็เป็นยังสิ ไป ไปเรามาเที่ยวกันแบบ หลายคนเนาะ เมนูแรกมาแล้ว ชื่อว่าปลาหมึกผัดไข่เค็ม หน้าตาออกมาประมาณนี้เนาะ มา เราจะมาชิมกันค่ะทุกคน อันแรกก็คือข้าวผัดเนาะ อร่อยไหม ข้าวผัดก็อร่อยอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน สบายดี ขอต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องน้องเก๋สาวผู้ไทยสแมว มื้อนี้ก็คือได้มีโอกาส หาบลมเย็นจากทะเลได้มาเที่ยวทะเลเนาะทุกคนก็ พอดีมาส่งค่ำๆนะพอดีก็เยอะมืดแล้ว แต่ว่าเราบ่ได้เล่นเราก็สิมาย่างเลาะแคมทะเลนี่ก่อนเด้อ สวยไหมคะ สวยไหมนะพี่ๆคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ได้มาถึงแล้วนะคะ สวยมากๆเลยนี่ ทะเลแบบว่า มันคลื่นมันซัดเข้ามา บางคนมาตกปลาบอกคนมาตกปลาก็มีเด้ อุ้ย สาวลาวมาเที่ยวทะเล <laughs> แต่ว่าไม่ได้ใส่ชุดอะไรหรอกค่ะ มาเดินแบบนี้เอาเนาะ สมวย เป็นอะเด้อมาเที่ยวเลย เป็นยังไงบ้างคะ สวยมาก ประเทศไทยเนาะมีติดทะเลด้วยก็ดีแบบนี้แหละ
สวยทั้งอลังการ
อยากแบบโอ้ บ้านเราไม่มี
บ้านเราไม่มี
<laughs> มันมีแต่น้ำโขง ถ้ามีทะเลก็จะแบบมีโอกาสมาเที่ยวบ่อยๆอยู่เนาะทุกคน แต่ว่าอันนี้คือถ้าจะมาเที่ยวก็ต้องแบบข้ามประเทศเลย อันนี้คือดีใจมากๆ เห็นวิวทะเลแล้วสดชื่นแล้วก็ ดีมากๆเลย
ไปนำเอาที่ย่างไปสามไปสาม
ไว้เห็นแล้วได้พี่น้องทะเล <laughs> มันเป็นแบบนี้นี่เอง อันนี้ทะเลอยู่ที่พัทยา ทะเลอยู่ที่พัทยานะ แต่ว่าเราจะไปหากินข้าวคนนี้ทุกคน นี่เขาหิวข้าว แล้วไปหาทานกินข้าวบ่ โอ้กล้องก็เป็นยังสิ ไป ไปเรามาเที่ยวกันแบบ หลายคนเนาะทุกคน 7-8 คนเดะ แต่ว่าก่อนอื่นนี่วิวทะเลสวยมาก อึ๊บ ทะเลที่ประเทศไทยสวยมากเลย ถ้าเอาหงายโต๊ะไม่เสียเลยเนาะ เข้าดิ เราอยู่ไหนอ่ะ เห็นไหม อึ๊บ <laughs> เห็นพวกหนูไหมนะ สดชื่นจังเลย พี่ๆมีที่แนะนำที่เที่ยวไหมคะ แบบทะเลที่ไหนสวยๆ อันนี้ก็คืออยู่ที่พัทยานะคะ โอ้ นู่นไฟสว่างมากเลยฝั่งนู้น ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนเนาะ เหมือนมันมีแบบถนนเข้าไปตรงนู้นด้วย แล้วอันตัวไฟแบบนั้นแล้วมันคืออะไรเหรอคะ เรือเหรอ บอพี่บอล ไฟแบบนั้นนะมันมีอะไรเหรอ เรือเหรอ
น่าจะเรือ
น่าจะเรือใช่ไหม น่าจะเป็นเรือใช่ไหมคะ พอกลางคืนแล้ว เห็นไฟแบบอยู่แถวกลางทะเลมันคือเรือหรือว่าคืออะไรคะทุกคน ช่วยบอกสาวลาวหน่อยนะคะ อยากมีโอกาสล่องเรือบ้าง แต่ก็กลัวเนาะ เพราะว่าน้ำทะเลมันกว้างมาก ต้องมีชูชีพด้วยหรือเปล่า <laughs> ไปทุกคน เฮาสีมากินอาหารทะเล ครั้งแรกอยู่ที่ริมทะเลแบบนี้ อันนี้คือแบบเฮากินอาหารครั้งแรกได้อยู่ริมทะเล พูดแล้วก็ตื่นเต้นเนาะ
โต๊ะ
เอาตัวไหนคะ เอาไปตรงนู้นก็ได้ค่ะปะ มาเด้อทุกคน สาวลาวได้เที่ยวทะเลแล้ว วันนี้จะได้กินเมนูอาหารทะเลกับพี่ๆนะคะ อันนี้ก็พี่ชาย พี่บอล หรือว่าบ้านเก๋ก็จะเรียกว่าบาน <laughs> ได้กินอะไรนะ จะกินกุ้งหรือว่ากินหมึกดีคะ วิวนี่ก็ได้ค่ะ สวยจังเลย คลิปนี้ก็พูดไทยสับลาวเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือตูบเนาะ ตูบสวยมาก ตูบที่กินอาหาร โอ้ ทุกคน วิวทะเล ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มากินแบบร้านอาหารต่อหน้าวิวทะเลสวยๆแบบนี้ บรรยากาศก็เย็นสดชื่น แล้วก็แบบถ้าเป็นตอนฝนตกก็จะแรงมากใช่ไหม แต่ว่าคลื่นซัดมาแล้วก็มาโดนเราเนี่ย คือแบบอากาศพอดีแล้วค่ะ นั่งเล่นก็แบบอุ๊ย บรรยากาศดีเย็นสบายสดชื่นจริงๆ มานั่งกินอยู่ที่ตูบน้อย กระตุ๊บเหรอ ตูบน้อย นี่ทะเลก็ ว้าว วันนี้จะได้กินปูกินกุ้ง อยู่ริมทะเลครั้งแรก <laughs> จะกินอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะคะ เดี๋ยวมาดูเมนูกันด้วยว่ามีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่
เมนูน้ำเนาะ มันสามารถดัดงอได้
เฮาจับดี เฮากล้องก่อน ฮะ เฮากล้องก่อน เฮานำ มา อันนี้ก็คือเมนูมาแล้ว เมนูมาแล้วเด้ <laughs> เกือบถืก เกือบถืกอาหมวย
ใส่ปลั๊กค่ะ
มันมีอะไรบ้างอาหมวย เยอะจังเนาะ ปูม้านิ่ง ขิงทอดกระเทียม ป๊าด เยอะมากค่ะ
เส้นแบนๆ
เมนูน่าอร่อยทั้งนั้นเลย แต่ว่าราคาแพง
7 คูณ 14 มิล
จริงอยู่ ทะเลนะ ราคาแพงอยู่นะ ตัวนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่ 100 กว่า แต่ว่าเก๋เห็นราคา 800-900 เลยก็มีนะ อันนี้ 50-60 คือน้ำส้ม ประเภทน้ำไม่แพงเท่าไหร่
อันนี้เป็นแบนๆ
จะกินอะไรดี
7 มิล แล้วก็
สั่งปูสั่งหมึก
ความลึกอะค่ะ 14 มิล
ไหนคะ ดูราคาก่อนนะคะพี่ๆ พี่ๆ ใครที่มาทะเลบ่อยๆ แนะนำอาหารที่แบบว่าตัวไหนอร่อยๆ หน่อยนะคะ นี่เอาราคาพอฟัง อันนี้ 200 กว่า
ปูม้า
ปูม้าราคา โอ้ 800-900 อันนี้ ตัวนี้ก็อยากแพงเด้อจ้า นี่ ตัวนี้ก็แพงเนาะ ถ้าเป็นกุ้ง อันนี้กุ้งแม่น้ำนิ่ง แบบนี้ก็แพง อันนี้ 200 ขอดูหน่อยนะคะพี่ๆ อันนี้ขั้น 200 100 กว่า อันนี้เมนูน้ำก็ 50-60 บาท น้องเขาเอามาเสิร์ฟแล้ว มีแจ่ว น้ำก้อน บ้านเก๋เอิ้นน้ำก้อนนะคะ ค่ะ บ้านเก๋เอิ้นน้ำก้อน น้ำก้อนน้ำแข็ง
คนละ 100
นี่ค่ะ เมนูแรกมาแล้ว ชื่อว่าปลาหมึกผัดไข่เค็ม หน้าตาออกมาประมาณนี้เนาะ จะได้กินครั้งแรกแล้วนะคะ นี่ มีหมึก ปลาหมึกผัดไข่เค็ม ว่ามีหมึกมีไข่ แบบนี้ รสชาติก็กินไข่เยอะ แต่ไม่รู้ว่าจะเค็มเหมือนชื่อไหมนะคะ <laughs> ไหน เมนูต่อไป โอ้ มาแล้ว เมนูอะไรคะ ข้าวผัดปู โอ้ จานใหญ่มาก กุ้งเหรอคะ ดูหน่อย โอ้ ว้าว
น้อง
ใหญ่มาก
ทยอย
เมนูต่อไป อันนี้คือข้าว
ข้าวเฉย
<laughs> อันนี้ก็คือเมนูยำต้นหาดค่ะ นี่แล้วก็มีข้าวผัด อันนี้
หมึกผัดไข่เค็ม
หมึกผัดไข่เค็ม และอันนี้
หมึกผัดผงกะหรี่
หมึกผัดผงกะหรี่ อุ๊ย ทำไมเธอชื่ออย่างนี้อ่ะ มา เราจะมาชิมกันค่ะทุกคน อันแรกก็คือข้าวผัดเนาะ อร่อยไหม ข้าวผัดก็อร่อยอยู่ค่ะ อันนี้ยำต้นหาดเด้อ
เสียง เขาอึ้ง
อืม
ฮะ
ยำต้นหาดต่อไป
อ่ะ
อืม
อร่อยมาก
<laughs> ส้มแห้ง
ถูกไหม
ยำต้นหาดยังกับเปรี้ยวๆแบบนี้เนาะ เมนูต่อไป
ยำ ยำต้นหอยยำต้นหาดไม่ใช่เหรอ
ยำต้นหาดนั่นแหละฉันพูดไม่ชัด อันนี้เมนูอะไรเหรอพี่นัทกะหรี่กะหรี่
ยำยำ เหมือนผัดผงกะหรี่
หมึกผัดผงกะหรี่
เหมือนผักผงกะหรี่
เก๋ไม่ชอบแล้ว
มาน้อย
จัดอะ
มาน้อย
แซ่บเหมือน
มาน้อย ว่า
เอาจริงนี่บอกมากเลย
หิวนะ
อย่างวะ
ไข่เค็มเป็นน้ำไข่เค็ม
ไข่เค็มไม่โอเคหนูไม่ค่อยชอบ
เป็น
อืม
อันนี้อร่อย
แป้งนะจ๊ะ
ผัดหมึกกะหรี่นี่อร่อยค่ะ
นี่มาเอาไม่ถึงเขาด้วยนะ
อืม
มันเข้าด้วยกันค่ะทุกคนดูทุกคน เมนูต่อไปมาแล้วค่ะ
อันนี้หอยแครง
อันนี้หอยแครงใช่ไหมคะอันนี้คือหอยแครงคั่วหรืออะไรนะ หอยแครง
หอยแครงเผา
หอยแครงเผา
ฝั่งละจานเลย
อันนี้ปลากระพง
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ปลากระพงทอดน้ำปลา
เดี๋ยวแทนตัวนี้เลยครับเอาจาน
ค่ะ
กินกับปลากระพง
อันนี้อะไรอะอ๋อใส่ปลากระพงทอดน้ำปลาเหรอ เหลือกุ้งเผาอีกเมนูนึงค่ะ
อ่ะ
และเมนูสุดท้ายก็คือ ว้าวพี่ขอ นี่เมนูของโปรดกุ้งเผาค่ะ อร่อยมาก <laughs> ยังไม่ได้กินหรอกเห็นหน้าตาเฉยๆ
ได้อยู่
อ่ะ
มา อันนี้คือกับข้าววันนี้ค่ะ
ครบยังครบแล้วเนาะครบแล้วหรอ
ต้มยำด้วยเหรอที่สั่งหรือ
ต้มยำไม่
นี่
ว่าไม่ได้สั่ง
ได้สั่ง
หมดแล้วมีข้าวสวย มีอัน หอยแครงแล้วก็ผัดผงกะหรี่อันปลาหมึกกะหรี่นี่แหละ
ส่งไปเลย
แล้วก็กุ้งเผา ปลา
มีสวยมากเหมือนกันนะปลากระพง
อะไรก็ไม่รู้ ปลากระพงแล้วก็ หอยเหมือนเดิมค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเมนูวันนี้มาเด้อมากินข้าวน้ำกันค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะพี่ๆอยู่ริมทะเลว้าว
กินเหล้าบ่กินข้าว
ใส่จาน
ได้ค่ะเด็กๆขอตัวกินข้าวก่อนแป๊บนึง
แบ่งกุ้ง ได้ถ่ายแล้วบ่กุ้งนะ
ถ่ายละ กินกุ้งด้วยกันค่ะกุ้งเผาอยู่ทะเล ริมทะเล ว้าว
มันก็ได้ชอบน้อย
น่าอร่อยมาก มันไม่มีจานที่แบบว่าว่างบ้างเหรอ
ว่างก็ได้
วางตรงนี้เลยเหรอ
ขอกินน้ำอยู่
อืม
เอาปลากระพง
มันมีจานข้าวผัดเมื่อกี้นี่ไงไปไหนละ
อร่อยค่ะ
จานข้าวผัด ไว้ใส่เผือก อ่ะโอเค อืมหาที่วางไม่ได้
อร่อย
ต้มต้ม เอาหนึ่ง โอ้ยฉันว่ามือกันด้วย ฮะ อิ่มแล้วบ่เอาอีกบ่คะ
ก็เริ่มกินแล้วล่ะ เด็กมันจะบอก
เรากินได้ปะ เอาบ่
นี่ ไม่รู้ว่าแกะถูกหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าแกะถูกวิธีหรือเปล่านะคะ
อ้ำเลยอ้ำ
อ้ำจนได้อ้ำเอา
มวยอ้ำเลย
แนมแม่มา
อร่อยค่ะ
อ้ำ หิวเลยเอาขึ้นไปกิน
อร่อย อันนี้หนูก็ชอบ
โอ้
อ้ำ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 มา
เออหิวแล้ว
กุ้งหนูก็ชอบ
เร็วๆหรอ
หิวแล้ววะแซ่บแซ่บแซ่บ
หอยแครงหนูก็ชอบ
มาเร็วๆ
ปลากระพงหนูก็ชอบ
นอนนอนละเมอ พอแล้ว
ส่วนอันนี้หนูไม่ชอบ
พอแล้ว
<laughs>
เจ็บมือ
ชอบเกือบหมดเลยค่ะ อร่อยอร่อยเยอะๆ
โง่
อร่อยมากๆ ตอนนี้ก็คือกินอิ่มหมดแล้วค่ะ เนี่ยข้างหลังนี้ก็คือผลงานของพวกเราเอง <laughs> ก็ คือวิวดีวิวได้ค่ะทุกคน บรรยากาศก็ได้ บรรยากาศก็ได้อยู่ ไปเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ อิ่มแล้วเนาะ นี่ก็คือได้มาแล้วนะคะ ครั้งแรกที่ได้มากินอาหารทะเลริม อาหารทะเลต่อหน้าริมทะเลแบบนี้ เดี๋ยวเก๋ก็ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคน ฝากพี่ๆทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้สาวลาวคนนี้ด้วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และไม่กดข้ามโฆษณานะคะ บ๊ายบาย